พูดแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เรา
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ใช่ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมMinecraft Pixelmon นะครับ วันนี้ก็เรา
เซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์ Pixelmon นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ
อีโวไอ้สัตว์
Evo Pixelmon Evo วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณ บูบูไอนะครับ กูจะอ่านถูก
ไอ้
เฮ้ย
สัตว์ตาไหลข้างเลยว่ะ
ไปกันพี่ไปกันพี่
วันนี้ ไปไหนเลยครับ
โอ้ ขั้นแรกนะครับ เวลาเราจะฟาร์มโปเกมอนนะ เราก็ต้องตีก่อน
ผมว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ดูเขาก็มานั่งดูคุณป้อมเบี้ยวเลยครับ
ต้องฟาร์มเวลแป๊บนึง
มาโดนภัยดีกว่าครับ
เดี๋ยวฟาร์มเวลแป๊บนึง ขอฟาร์มเวลแป๊บนึงฟาร์มเวลเสร็จ
ว่า
ฟาร์มเวลเสร็จไปเลย
เบี้ยวอ่ะ
ฮะ จะปั๊มให้มันเป็นลิซาดอนก่อนแป๊บนึง
เบี้ยว โอ้โห มึงไม่ต้องเปิดคลิปตอนนี้นะมึงตัดคลิปไปตอนมึง
เอาละหลังจากพัฒนาได้เป็นลิซาดอนเรียบร้อย ตอนนี้คุณเขาก็เขาหายไปไหนไม่รู้เฮ้ยนี่มันอีวาฟนี่วะอีวาฟเวล50ไปดีกว่า
อะไรนะตัวอะไรนะ
อีวาฟอีวาฟ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่มานี่มานี่ นี่คนมี อ้าวหาย
ไหนไหน
เอาเก็บไว้แล้วเนี่ยคนนี้มี เนี่ยโซก็ถูกเขามีอีวาฟนะ
ไปเราจะไป กูรู้แล้วไปไหนต่อ
ไปจับโปเกมอนกัน
ไปนี่กันดีกว่า ไปปรับจับโปเกมอนรู้โลกใช่ไหมไอ้สัตว์
รู้ ถ้าไม่รู้ก็คงไม่มีปัญญา
ไหนไหนไหน
นี่มีเฮ้ยพี่
นี่ พี่มาพี่มา
ไหน ผมบินไม่ได้นะ โอ้เขาโกงเกินโอพีเกินไป
มันไม่ได้
ถอ
เอามาโกงเอาโกงได้สัตว์ได้ มาเสร็จเลย มึงน่าจะผ่านตอนมึง
มาไปจับโปเกมอนต่อพี่ ทางไหนอะ
แต่มึงเลยกูเดินตามไปเว้ย
ไปกัน
ไป ตามหาวันพีซ
คนละเรื่องละ แต่มันฟาร์มด้วยได้อยู่ใช่ไหมเวลาจับโปเกมอนอะไรพวกนี้พี่
อะไรนะ
มันฟาร์มเร็วได้อยู่ใช่ไหมพี่เวลาจับโปเกมอนอะ
หน่อยแต่มันได้เงินนะเว้ย
ตัวที่เราไม่ต้องการก็ฆ่าทิ้งไปแต่ตัวที่เราต้องการก็จับไปเลย อย่างเช่นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ทำไมพี่ไม่เอางูอ่ะ
อืม อะไรนะ
ไม่เอางูเหรอพี่
ไปไหนอะ
เนี่ยงูอ่ะ
กูเรียกว่างูเว้ยกูเรียกว่าไส้เดือน
<laughs> ไส้เดือนแล้วนี่ล่ะ
จอโอ้โหมันน่าจอ
ฮะ แล้วนี่มันคือตัวอะไรมัน
ทะโลกกันเหรอมึงเขาไม่ได้โลกกัน
ฮะ
เขาไม่จับแฮมทาโร่กันด้วย
ไปเร็วอ่ะไปหาโปเกมอนกันดิพี่
จริงไอ้สายเขาจับใครเร็ว
<laughs> ใครรู้มันอยู่ไหนครับตอบ
จับใครเร็วลง กูก็ถามนะเอามึงให้กูถามวันพีชอยู่ไหน วันพีช
ยูโรที่แกไลน์
ใช่ใครเร็วก็อยู่ที่แกไลน์นะไปนะต้องไปที่แกไลน์โอ้ย้
อ่ะ <laughs> เอ ยทำไมผมกินไม่ได้กินอาหารไม่ได้
มึงไม่เก่งพอไงไม่เก่งพอที่จะกินอาหารได้เว้ย
บักแน่นอน
ผมไม่เก่งพอไม่เสือกของบัก
อ๋อบักจริง
บ้าหรอกกูอะ
ๆโปเกมอนมันอยู่ฝั่งไหนหมดวะเนี่ย
ไม่ติดวิญญาณของเจ้าตามหามันไป
เราต้องการตัวเทพๆหน่อยเนาะ
ถ้าตัวเทพอ่ะฆ่าไปหมดแล้วเหรอ
โอ้ยเจ้ามันโอพีเกินไป
ไหนไหน ก็มาแล้ว
หรือว่าจะกลับไปฟาร์มพัฒนาร่างก่อนดี
โอ้ยสัตว์โอ้ยคนดูเขานั่งดูปั๊มอยู่เหรอ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ฮะ
เราเล่น
คนดูนั่งดูฟาร์มอยู่เหรอ
<laughs>
มึงก็บอกอยู่ไง คนแม่งเม้นเลยว่าให้กูมานั่งดูมึงทำคลิปปั๊มอยู่เหรอ
มันจะปอมเวลเราไปจนภัยอยู่นึง เจออะไรบ้างอ่ะ เฮ้ยพี่ผมเจอพูดิงแล้ว อ้าว
กิน
พูดิงหายไม่โปเกมอนระดับเทพระดับโหด
อะไรอ่ะ
พุดดิ้งอะโปเกมอนสะกดจิตอะไอตัวที่มันถือช้อนอะพี่เคยดูไหมเนี่ย
อ๋ กูปล่อยตายห่ากูฆ่าปล่อยตายห่า
โหดร้าย
แน่นอนอยู่แล้วไอ้สัส มันแน่นอนอยู่แล้ว
ตอนนี้เราก็เข้าสู่โหมดผจญภัยนะครับ ได้เวลาเข้าสู่ Adventure Time แล้วครับ
อะไรนะ
Adventure Time Adventure Time come on I'm a friend
เออ เกษตรเพื่อน
ลิขสิทธิ์ถ้าใส่มา ไม่เจออะไรเลย ว่างเปล่าวะเหว อยู่ในป่าไม่เจออะไรเลยเจอแต่นกฮูกนกฮูกหนึ่งขา ผมไม่เจอโปเกมอนเลยพี่ ไม่เจอโปเกมอนถูกใจ ข้าไปถึง
ทำ quest นี่ดีกว่า
quest ไหน
ไอ้นี่ดีกว่า ไงหาตัวพี่เจอ ไอ้เหี้ยตก
คนดูเขาคงเสียเวลามากที่นั่งมาที่มาหาพี่ดูอะพี่
ได้เหรอ ตอนนี้หาเจอให้สิบโปเกมอนเลย
ไม่
เจอให้สิบโปเกมอนเลยเอาเปล่า
โอ้ โอ้หวัดดีเจ้าปูฉันขอจับนายไปหน่อยนะ
หาเจอให้สิบโปเกมอนเลย
แคปปิดอีแคปปิดอะไรอ่ะ เจ้าปูฉันขอจับนายหน่อย
ให้สิบโปเกมอนเลย
ทำไมมัน
กูน่ะ
อย่า
สีส้ม ตัวสีส้มใช่หรือไม่
ใช่แล้วมันเหมือนกุ้งผสมปูที่เดินได้อ่ะ ครับเพอะไรนี่แหละ
ไหน ขอดูกุ้งมึงหน่อยดิ
กำลังตีอยู่ กำลังจับมันอยู่ ควร โอ้ยเวลลดอย่างน้อยเลยจบแล้วตายแน่นอน
โดนหยาบเลยนะมึงสู้กูไม่ได้อะ
โอ้ยดูมันด้วยผมอายุ21แต่มันอายุ29ควรโดน
เร็วๆสมองกูจะหลุดแล้ว
ควรโดนหย่าไหมล่ะพี่
อยู่ไหนมึงอยู่ส่วนไหนของโลกวะ
นั่นไงว่าแล้วไม่นะ มัง ลิสตูแพ้แล้วอับอายเลยตอนนี้ ผมอยู่ส่วนไหนของโลกเหรอ
แพ้แล้วไปจบคลิป
รีบจัง เดี๋ยวสิ
กูอยากเล่นแอล
ก่อนจะก่อนก่อนก่อน
กูอยากสมองหลุดแล้วอะ
ก่อนก่อนจะไปต้องอำลาก่อน เอาละนะก็มันก็ถึงเวลาแล้วนะครับ
กูอยากไปดาวอ่อนแล้ว
นะ แล้วเจอกันใหม่
ตอนนี้ก็ตี 2แล้ว
แล้วก็เจอกัน
ใช่
แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ